Idoli Clinic Skin and Cosmetic Surgery เข้ารับรางวัลสุดยอดแห่งปีกับ Thailand Health and Beauty Award สองพันยี่สิบสอง สำหรับ Idoli Clinic ศูนย์ศัลยกรรมและผิวหนังครบวงจร เป็นผู้นำด้านนวัตกรรมและเทคนิคการผ่าตัดศัลยกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี ไต้หวัน และสหรัฐอเมริกา จนมีชื่อเสียงและโด่งดังในวงการศัลยกรรม ล่าสุด ซี อี โอ Idoli Clinic ตบเท้าเข้ารับรางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งปีกับรางวัล ที เอช บี เอ สองพันยี่สิบสอง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจด้านสุขภาพและความงามของประเทศกับรางวัล The Masterpiece Business ในสาขา The Masterpiece Business of Aesthetic Clinic
ชื่อหมออ้นนะครับ นายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะฮะ คือเป็นเป็นหนึ่งในเป็นแค่ตัวแทนนะฮะ คือเป็นหนึ่งในแพทย์ ทีมแพทย์ ทีมอาจารย์แพทย์ ของเอ่อบริษัท ไอ ดี แอล Medical Group นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเราเราเราทำคลินิกความงาม รวมทั้งศัลยกรรมพลาสติกนะฮะ ชื่อว่า Idoli Clinic นะครับ Main base on ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นภูมิภาคอยู่ก็คือที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะฮะ ก็คืออยู่ภาคใต้นะครับ คือเราเริ่มที่เป็นคลินิกเล็กๆนะฮะ สองสามคูหาแค่นั้นเองนะครับ ประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะฮะ คือตอนนี้หมอหมอ practice มาประมาณ สิบ กว่าปีนะฮะ เราเริ่มที่คลินิกเล็กๆก่อนนะครับทำศัลยกรรมเล็กแค่นั้นเอง แต่ว่าตอนนี้เราได้ขยับขยายจนตอนนี้เป็นลักษณะศูนย์ศัลยกรรมความงามของภาคใต้นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเรามีคนไข้ เรามี คนไข้มี ลูกค้านะฮะที่ให้ความเชื่อถือพวกเราเนี่ยประมาณแสนรายนะครับ ส่วนใหญ่เป็นคนไข้ที่อยู่ภาคใต้ แต่ ก็มีคนไข้ที่อยู่กรุงเทพนะฮะหรือดาราเน็ตไอดอลที่อยู่กรุงเทพ ยังบินลงไปทำกับเรานะฮะที่อยู่สุราษฎร์ธานีแต่ว่าบอกชื่อไม่ได้นะครับเอ่อตอนนี้เนี่ยเราเราขยับขยายจนเป็นศูนย์ศัลยกรรมที่มีห้องผ่าตัดใหญ่ในระดับเดียวกับโรงพยาบาลเอกชนนะฮะสามารถนอน admit ได้นะครับ มีคลินิกเล็กๆที่ส่งมาผ่าตัดกับเรานะฮะในระดับที่ เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นศัลยกรรมหน้าอกศัลยกรรมจมูกศัลยกรรมตานะครับศัลยกรรมยุบโหนกแก้มตัดกรามนะฮะตอนนี้ก็จำนวนคนไข้ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะประมาณ หนึ่งแสนรายขึ้นไปนะครับในในระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ ตอนนี้เราก็มีแผนที่จะขยับขยาย ในในส่วนของคลินิก ไปเรื่อยๆนะฮะจนตอนนี้เราได้ตั้งบริษัทก็คือบริษัท ไอ ดี แอล Medical Group นะฮะก็มีแผนที่จะขยายให้ธุรกิจนี้เติบโตไปเรื่อยๆ แต่ยัง based on จริยธรรมทางการแพทย์ แล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อคนไข้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย คลินิกความงามผุดเป็นดอกเห็ดนะฮะ แต่หมอเชื่อเสมอว่าถ้าเราซื่อสัตย์กับคนไข้นะครับ ซื่อสัตย์กับลูกค้านะฮะ ยังไงยังยืนหยัดอยู่ได้ต่อไปแน่นอนนะครับ และสัญญาว่าจะ พัฒนาวงการความงามทางการแพทย์นะฮะ พัฒนาวงการศัลยกรรมให้ทัดเทียมหรือเหนือกว่าต่างประเทศนะครับให้ได้เพื่อไม่ให้เป็นที่น้อยหน้านะครับ ตอนนี้ mainly แล้วเนี่ยเราเราเรามีเพจทาง Facebook นะฮะก็คือเฟซของเอ่อ Idoli Clinic นะครับ แล้วก็มีเฟซของตัวหมอเองก็คือตัวเป็นชื่อภาษาไทยนะฮะก็คือนายแพทย์ฉัตรพลคงเฟื่องฟุ้งนะครับศัลยแพทย์พลาสติกนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ main main อยู่ที่สองช่องทางนี้นะครับ อันนี้สำคัญมากเพราะว่า คือเราคือเราจะเห็นทางทางต่างประเทศเนี่ยหรือว่าเกาหลีเนี่ย เขาจะทำอย่างละนิดละหน่อยเนาะอย่างจมูกเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำแบบแหลมพุ่งเวอร์นะแต่เขาทำทุกอย่างให้ harmonize คำว่า harmonize คือทุกอย่างนี้ต้องรับกัน แต่จะแตกต่างกับในเมืองไทยบ้านเราเราจะเห็นว่า ถ้าจะทำจมูกเนี่ยต้องทำให้แหลมให้พุ่งไปเลยใช่ไหมแต่ว่า ทาง ไอ ดี แอล Medical Group เราคิดเสมอว่าความงามเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขึ้นที่อวัยวะเดียวใช่ไหมฮะทุกอย่างต้อง harmonize กันต้องรับกันหมดเพราะงั้นหลักการของหมอคือต้องเป็นธรรมชาติต้องรับกันทุกส่วนต้องเป็นธรรมชาติและที่สำคัญต้องปลอดภัยต้องถูกต้องตามหลักหลักการทางการแพทย์ คือคือทาง ไอ ดี แอล Medical Group เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นเอาการตลาดมานำมานำทางการแพทย์นะฮะมันจะต่างกับคลินิกอื่นๆหลายๆที่แต่ทางตัวหมอที่เป็นตัวแทนของทีมแพทย์เนี่ยหมอจะบอกหมอทุกคนเลยบอกอาจารย์แพทย์ทุกคนเสมอว่า ทุกอย่างต้อง based on สิ่งที่เราเรียนมาต้อง based on จริยธรรมทางการแพทย์ต้องอย่าให้ อิทธิพลของการตลาดมามาชักจูงความเป็นหมอของเราได้เพราะฉะนั้นหมอหมอเชื่อว่าถ้าเรายึดตามหลักการนี้ หมอเชื่อว่า คนไข้เขาจะรู้เองอ่ะเขาจะรู้เองว่าว่าที่เราเนี่ยคือคือตั้งใจจะมอบสิ่งที่ดีให้คนไข้จริงๆนะครับใช่ใช่